สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My นะครับ คลิปนี้รีวิวอารมณ์ความรู้สึกนะครับ หลังจากที่ได้ชม GXK เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม Day 1 รอบแรกกันเลยทีเดียวนะครับ กับ Godzilla X Kong The New Empire นะครับ เรื่องที่ 5 ของ Monsterverse เนาะก็นั่นแหละหลังจากที่เราในช่องคือมีแต่ Godzilla ตั้งแต่ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมานะครับขุดข้อมูลมาเยอะมากเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ได้ดูสักทีนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงความรู้สึกของผมกันนะ ก็คือก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวานนี้เนาะมันมีรอบสื่อของหนังเรื่องนี้นะครับ ซึ่งทางเราก็ได้รับเชิญไปรับชมนะครับ ก็ตอบรับไปตามคำขอที่เขาเชิญมา แต่ถ้าว่าผมไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลนะคือผมอยู่ต่างจังหวัดไกลมากจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้น้องแอดมินนะครับก็เป็นตัวแทนจากทางเราไปชมหนังเรื่องนี้ในโรง IMAX นะครับดูในรูปแบบ 3D ใส่แว่นตาดู โอ้โห ตั้งแต่กูเกิดมากูยังไม่เคยใส่เลย ส่วนผมเนี่ยเมื่อวานก็จองตั๋วจองอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำตัวสบายๆเตรียมดูวันนี้นะครับ ก็หลังจากที่ดูจบก็น้องก็ได้มีการแบบทักมาคุยแล้วก็ รีวิวคร่าวๆให้ฟังรวมๆของน้องแล้วก็ทางเพจเราให้ไว้ที่ 10 เต็ม 10 ก็คือ ด้วยความที่มันเป็นโรงใหญ่นะครับสัดส่วนภาพมันเยอะขึ้นมากเนาะ IMAX กับโรงธรรมดา แล้วก็การที่ได้ดูแบบ 3D นะครับใส่แว่นตาดูแล้วมันก็จะเหมือนเราเนี่ยมุดเข้าไปอยู่ใน Hollow Earth จริงๆอะไรเงี้ย ความอลังการตะการตาตรงนั้นน่ะมันทำให้น้องมันให้ 10 เต็ม 10 นะครับ ส่วนผมนี่อีกแบบนึง ก็เป็นว่าสำหรับใครที่อยากจะดื่มด่ำจริงๆนะครับโรง IMAX แล้วก็ใส่แว่นตาดู 3D นะครับ ก็ลองไปหาชมกันได้นะครับสำหรับโรงใกล้บ้านท่านนะที่มีนะสำหรับผมเนี่ยคือไม่มีนะครับไม่มีอะไรเลย อะไรนะ IMAX with Laser 4DX 3D อะไรพวกนี้คือผมไม่แปลกมาก คือผมดูหนังมาแล้วก็ทำช่องหนังมานานมาก แต่ผมไม่เคยดูอะไรพวกนี้เลยนะครับ ดูแต่โรงปกติก็คือไม่มีโอกาสได้ไปดูแบบพวก 3D 4DX อะไรอย่างเงี้ย IMAX อะไรอย่างเงี้ยคือยังไม่ได้สัมผัสเลย สักครั้งเดียวนะสกลก็น่าจะไม่มีนะแถวบ้านผมเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรของอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ
มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา 29 บาทจากปกติ 209 บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง 3 แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music แถม VIU Premium ไปอีกฟินๆ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ
โอเค ทีนี้มาในส่วนของผมกันนะครับเพจให้ไปแล้ว 10 เต็ม 10 นะครับ แต่ว่าผมคงไม่ให้ถึงนั้นนะครับผมด้วยความที่ หนังเรื่องนี้นะครับหลังจากที่เราขุดคุยข้อมูลกันมานานตลอดหลายเดือนนะครับ แล้วเราก็ได้ทำข้อมูลในหลาย ๆ ส่วนของหนังเรื่องนี้เยอะเอามากๆนะครับสำหรับผมมันก็เลยรู้สึกว่ากลายเป็นเราเตรียมตัวเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ในหนังก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เราหนักมากเหมือนกัน ในเรื่องของการดำเนินเรื่องเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆ แม้ว่าหนังมันจะสั้นแล้วผมครหาเอาไว้หนักมาก เพราะด้วยความที่มันเป็นหนังไททันนะครับ Godzilla Kong อะไรพวกสัตว์ยักษ์มันตีกันแล้ว trailer ตัวอย่าง spot ต่างๆเนี่ยมันก็เผยตัวเล็กตัวน้อยตัวจิ๊กตัวจ้อยออกมา มากมายที่มันจะมาโผล่ในหนังเรื่องนี้นะครับผมก็เลยคอรหาว่าเฮ้ยทางฝั่งของมนุษย์มันก็คงแย่แหละอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าความรู้สึกของผมนะผมไม่รู้นะว่าใครจะเป็นเหมือนผมบ้างคือผมดูแล้วผมก็แบบให้คะแนนฉากนี้ดูแล้วก็ให้คะแนนฉากนี้เฮ้ยอันนี้โอเค อันนี้โอเคอะไรนะโปรเจกต์ใหม่ของโมนาร์ อุ๊ยน่าสงสัยน่าสนใจโอเคอะไรเงี้ยให้เริ่มให้ผ่าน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 ไปได้นะครับแต่ในแง่ของอารมณ์ของทางฝั่งมนุษย์เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เข้มข้นไม่ได้ตึงมากนักอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะหลวมๆนะครับหลวมไปหมดเลยแล้วก็ด้วยความที่มันหลวมแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้กว้างมากพอนะครับคือตัวละครหลักๆของทางฝั่งมนุษย์ที่แบกหนังเรื่องนี้จริงๆนะก็คือดร.ไอรีน แอนดรูนะครับคือเธอแบกหนังเรื่องนี้หนักมากคือคนอื่นนี่แม่งแบบตลกโปกฮาไร้สาระโอ้มั่วซั่วคือมันมีตัวละครหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่า ผมคือเขา นั่นคือผมและผมก็คือเขาเราคือคนคนเดียวกันนะครับก็คือเบอร์นี่นั่นเองนะครับ podcaster ของเรานะครับที่พยายามนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อก็อดซิลล่าตั้งทฤษฎีต่างๆนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกตามตัวแล้วก็ติดสอยห้อยตาม ลงไปใน Hollow Earth อย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่างนั่นแหละ ผมรู้สึกว่าตัวละครนี้มันดีมากในแง่ อารมณ์ของผมที่ผมเป็นคนทำคอนเทนต์นะเนาะแล้วมันแบบจะว่ายังไงด้วยความที่พากย์ไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าสปิริตของนักพากย์นี่คือดึงศักยภาพของตัวละครตัวนี้ขึ้นมาที่สูงมากมุกตลกโปกฮาแล้วก็แบบคือเสียงแบบแหลมปิดนี่บอกให้เรารู้เลยว่านี่คือตัวโจ๊กแล้วก็แบบพยายามเบี่ยงเบนความสนใจได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่า หน้าที่ของเขา character ของเขาเนี่ย มันค่อนข้างเหมือนผมและเอาเข้าจริงๆนะไม่จำเป็นต้องมีตัวละครนี้ก็ได้นะครับคือมันค่อนข้าง ไม่จำเป็นเท่าไหร่ในการที่จะมาอยู่ในหนังเรื่องนี้เพราะต้องบอกเลยว่าพอถึงช่วงเวลาหนึ่งอ่ะทางฝั่งของมนุษย์มันจะถูกตัดออกไปนะครับมันถูกตัดขาดไปอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าฝั่งของมนุษย์เนี่ย มันหลวมนะครับทีนี้มาในส่วนของไททันกันบ้างนะครับเรื่องนี้เนี่ยแม้ว่า จะขึ้นชื่อว่า Godzilla X Kong The New Empire เนี่ยแต่ผมรู้สึกว่ามันควรจะเป็น Kong X Godzilla The New Empire มากกว่า คือหนังเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้เราได้เห็นเรื่องราวของคองเนี่ยซะเยอะนะครับส่วน Godzilla ก็ตามตัวอย่างเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้ว่า ปูมเรื่องปูมหลังของเขาเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่สัดส่วนของ2ไททันที่เป็นตัวชูโรงของจักรวาลนี้เนี่ยก็คือเรื่องนี้ก็ให้คองนะครับให้คองเป็นส่วนใหญ่เราจะได้เห็นอารมณ์ความรู้สึกของคองเนี่ยมากขึ้นในการที่อยู่บนโลกใบนี้ใต้โลกแห่งนี้นะครับคืออารมณ์มันเยอะมากจริงๆสำหรับเรื่องนี้ผู้กำกับอดัมนะครับเคยบอกเราว่าคือเราจะได้เห็น ซีนที่มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกของไททันเนี่ยเป็นแบบ long shot ยาวๆไปเลยในหนังเรื่องนี้นะครับซึ่งก็ตามที่ผู้กำกับเคยให้สัมภาษณ์ไว้เลยนะครับเราได้เห็นพวกช็อตพวกนั้นต่างๆนานามากมายนะครับการสื่อสารกันระหว่างไททันและไททันแรกๆเนี่ยผมก็ไม่ get ยังไม่ get ว่ามันอารมณ์ไหนกันแน่คือหนังมันก็พยายามทำอะนะทำให้เราแบบ get ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความที่ดูสัตว์คุยกันน่ะมันก็เป็นเรื่องที่เราแบบไม่ใช่แบบเราพูดคุยกันแล้วเข้าใจกันเนาะแรกๆผมก็ไม่ get อะไรของมันวะอะไรวะเหมือนในตัวอย่างแต่เห็นไหมตอนที่แบบ create of Suko อะไรเงี้ยเอานิ้วมาแตะกันอะไรอย่างเงี้ย คือสรุปแล้วคือการเดินทางของคู่นี้ยังไงกันแน่คุณไปในลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยจนอ๋อพอดูไปสัก10นาทีเนี่ยเราก็จะเห็น การสื่อสารกันที่เริ่มสื่อสารสื่อถึงเราได้ชัดเจนมากขึ้นอันนี้ส่วนตัวผมนะสำหรับผมผมรู้สึกว่าเขาสื่อสารกับผมเนี่ยเริ่มรู้เรื่องในช่วง10นาทีแรกตอนแรกๆมานี่อะไรวะยังไงวะเอายังไงกันแน่ ต้องการอะไรเนี่ยแล้วอะไรยังไงเนี่ยคือนั่นแหละด้วยความที่เขาพยายามที่จะให้เราได้เห็นเรื่องราวของไททันอะไรเงี้ยสื่อสารผ่านทาง หน้าตานะครับอารมณ์นะครับแล้วก็ movement การขยับร่างกายอะไรพวกนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่างาน CG ของหนังเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆในแง่ของทำอารมณ์คือทำให้มันดูสมจริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีมากๆแล้วแม้ว่าจะมีบางฉากบางช็อตนะครับที่ดูเหมือนว่าลดคุณภาพลงไปบ้างแต่ว่าคือการทำอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยคือในตัวอย่างเราก็เห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยแบบว่าคองตาลุกวาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในตอนของทางฝั่งตัวร้ายเนี่ยมันก็มีความเป็นแบบ bad bad อยู่มันทำให้สื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับคือไม่ได้ทำออกมาดีแค่ตัวพวกไททันที่เป็นตัวหลักๆนะคือตัวจิ๊บตัวจ้อยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ใจหรือสนใจด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังแบบให้อารมณ์อ่ะ ให้ไททันพวกนั้นมีอารมณ์เหมือนกันอย่างพวกมินเนี่ยนของสกาคิงอะไรเงี้ยพวกลูกกระจอกที่เราได้เห็นในตัวอย่างที่มันมาทุบพุงทุบพื้นน่ะ การให้อารมณ์การชักสีหน้านู่นนั่นนี่นะครับเขาก็ใส่ลงรายละเอียดตรงนี้มาหมดอันนี้ก็ถือว่า คือทำได้ดีมากๆนะครับในส่วนของงาน CG กับการทำอารมณ์ของพวกไททันนะครับต่อมาเป็นเรื่องของผมรู้สึกก่อนที่ผมจะไปดูนะผมคาดหวังไว้ว่าขอเถอะว่าหนังเรื่องนี้อย่าเป็นหนังมีม คือก่อนหน้านี้มันมีหมดนะมันตั้งแต่ฉาก Create of Suko ใช่ไหมแล้วไอ้ซูโก้มันก็กวนตีนกัดมืออะไรเงี้ยแล้วก็ฉากที่ว่าไอ้คองไปห้ามก็ซิล่านู่นนั่นนี่เขาก็เอามาทำเป็นมีมกันผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันชักจะกลายเป็นหนังมีมไปแล้วนะอะไรเงี้ย พอมาที่ดูในหนังจริงๆนะครับก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีมากนักนะครับมันก็ตึงอยู่มันก็ไม่ได้ดูตลกโปกฮาอะไรมากมายแต่ก็มีการให้ซีนมุกตลกไม่ว่าจะเป็นในทางฝั่งของไททันนะครับก็มี movement ที่มันดูแบบ funny funny นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของมนุษย์เนี่ยก็มีประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 2 ตัวละครนั่นแหละ ก็คือเบอร์นี่ที่ผมรู้สึกว่าเขาเหมือนผม แล้วก็ตัวละครแท็ปเปอร์นะครับที่มาเป็นคุณหมอฟันนะครับให้กับไททัน สองตัวนี้ก็โอเค ก็เข้ามาเป็นสีสันให้กับหนังเรื่องนี้ได้ดีพอสมควร แต่มันก็จะแบบ character เขาก็จะต่างกันแบบสุดขั้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีจุดหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกต คิดเห็นยังไงกับการเปิดตัวของหมอฟันคนนี้ที่มาพร้อมกับเพลงเก่าอ่ะ เพลงยุคแบบเพลงร็อกยุคเก่าอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าผมแรกๆผมก็มันกับเขาอยู่นะ หลังๆมามันก็แบบ มันคือมันตัดเลี่ยนน่ะ มันมาตัดเลี่ยนแล้วมันก็ตัดโชะอะไรอย่างเงี้ยคือธีมเพลงของหนังนะ อันนี้คืออยากให้สังเกตนะครับ ก็คือจังหวะที่มันแบบกำลังตึงเครียดสุดๆกำลังจะแบบแตกหักกันแล้วกำลังจะใส่กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบตัวละครที่โผล่มาแล้วก็มาพร้อมแบบแนวเพลงแบบยุคก่อนอะเพลงร็อกสมัยก่อนยุคแบบ 90 80 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แรกๆผมก็ซื้ออยู่หลังๆมาผมก็เริ่มรู้สึกว่าอ้าวมึงมา มันต้องมาพร้อมกับเพลงแน่เลย จริง ๆ ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูนะ ส่วนตัวผมอ่ะก็ดีประมาณนึงแหละแต่พอหลังๆมาแล้วเริ่มรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยไปด้วยกันสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับก็น่าจะเป็นส่วนสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของผมกับหนังเรื่องนี้ก็คือในส่วนขององค์รวมของเรื่องนะครับ รู้สึกว่าเรื่องค่อนข้างที่จะต้องบอกอย่างนี้ว่ามันง่าย นะครับ คือหนังมันค่อนข้างง่ายเกินไปนะครับ ในการที่จะให้เรื่องราวต่างๆนะครับ แต่มันก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเช่นกันที่เขาหยอดลงไปในหนังเรื่องนี้ แต่ว่า เขาไม่ได้เล่า เขาทิ้งเอาไว้นะครับ เขาทิ้งเอาไว้แล้วก็เล่าประมาณนึงนะครับ ไม่ได้เล่ามากพอแบบกุ้มกิ่มให้เราได้ไปต่อกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าผมน่ะรู้สึกว่า part ของการเล่าเรื่องกับ part ของแอคชั่นเนี่ยมันแบ่งกันชัดเจน แต่โอเคแหละในหนังมันอาจจะไม่ได้แบ่งกันแบบ ครึ่งนี้ครึ่งนี้ครึ่งนี้เล่าเรื่องครึ่งนี้ตีกันแบบไม่ได้แบบนั้นนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแบ่งกันแบบนั้นจริงๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็อธิบายไม่ถูกว่าจะพูดยังไง แล้วก็ ใน part ของเจ้านั่นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันคือการเดบิวต์นะครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมาย คือผมก็คิดใหญ่โตแล้วก็ทำคือช่วงหนึ่งเราโฟกัสตัวละครเจ้านั่นเนี่ยเยอะมากๆจนช่องโดนแบนนะครับ ก็คือผมถูกห้ามให้พูดชื่อนั้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าคือไททันตัวไหนนะครับ นั่นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าปูมเรื่องทั้งหมดของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันง่ายแล้วก็มันสั้นนะครับ การเล่าเรื่องก็สั้น แต่ผมก็เข้าใจในอีกมุมนึงนั้นก็คือว่ามันก็เรื่องมันก็แค่นี้แหละ ก็คือถ้ามองในมุมฝั่งของมนุษย์เนี่ยเราก็เพิ่งลงไปใน Hollow Earth คือ Hollow Earth ก็เปรียบเหมือนมหาสมุทรที่ณโลกความเป็นจริงของเราตอนนี้เราก็เพิ่งสำรวจไปได้แค่ 1-5% เท่านั้นนะครับ Hollow Earth ก็เป็นแบบนั้น เราก็เพิ่งสำรวจไปได้แค่นิดๆหน่อยๆเพียงเท่านั้นนะครับ และมนุษย์ก็เพิ่งลงไป ส่วนทางฝั่งของคองเองเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันก็เพิ่งลงไปเหมือนกันนะครับ แต่เขาการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยมันก็อยู่ในแค่ layer หนึ่งของ Hollow Earth เท่านั้นนะครับ แล้วเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือเหตุซึ่งหน้าเหตุปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็คือมันก็เลยถูกจำกัดถูกทำให้หนังมันสั้นมันแคบ แล้วเล่าเรื่องแค่ส่วนของตรงเนี้ยแต่ในการคาดหวังในการเข้าไปชมของผมเนี่ยผมก็ตั้งธงไว้ที่กลางๆเนาะด้วยความที่เราขุดข้อมูลของหนังมันเยอะเกินไป แล้วก็นั่นแหละกลัวตัวเองคาดหวังเกินไป แล้วก็เราก็มีประสบการณ์ในการดูหนังจากของจักรวาลนี้มาพอสมควรเช่นกัน มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะมาก ก่อนที่จะเข้าไปชมหนังเรื่องนี้ แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่ดีออกมานะครับ แม้ว่ามันอาจจะอย่างที่ว่าไปมันหลวมมันง่ายมันสั้น มันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นสำหรับอารมณ์ความรู้สึกของผมอ้อมีอยู่ซีนหนึ่งไม่ได้ spoil นะ ผมรู้สึกว่าผมขนลุกขนชันมาก คือจู่ๆก็ขนลุกงงมาก ทั้งๆที่ก็รู้อยู่เฮ้ยทำไมการเปิดตัวของตัวละครนี้ มันช่างแบบ ซู่ซ่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบแย่งซีนสุดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ งงมาก ไม่บอกว่าเป็นตัวไหนนะครับ ก็เดี๋ยว หาวันมาคุยกันอีกสักรอบนึงนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยแบบขนลุกในฉากไหนกันนะครับ ผมเลยมีอยู่ฉากนึงซึ่งไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะขนลุก แต่แม่งขนลุกเฉยเลย แล้วก็แบบเฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแล้วมันเป็นฉากที่ผมอีหยังวะด้วยนะ ผมไม่รู้สึกว่าผมโอเคมากนะกับตัวละครนี้สักเท่าไหร่ในตอนที่ผมเห็น แต่ตอนมันมาเนี่ยมันขนลุกมากก็ทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับก็ มีอีกประเด็นหนึ่ง end credit end credit เนี่ยก็ จะว่ายังไงดีมีครับผมว่ามันมีนะเดี๋ยวจะมีคลิปเจาะ end credit ให้อีกสักรอบนึงนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามารอดูผมดีกว่าไม่ต้องรอดูในหนังหรอกนะครับหนังจบก็ลุกกลับได้เลยนะครับไม่ต้องดูนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะ end credit ให้ท่านทั้งหลายนะครับได้ดูกันนะครับว่า end credit ของเรื่องนี้เนี่ยสรุปแล้วมันยังไงกันแน่ ถ้าใครอยากรอดูก็ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมค่อนข้างมีข้อมูล ผมค่อนข้างมีข้อมูล นะครับจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกคนที่อยู่รอดูก็พอจะตีความแล้วก็เข้าใจได้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้อะไรมากมายนะครับแต่จริงๆมันก็มีเรื่องราวของมันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นใน อยู่ในหนังเรื่องนี้แล้วก็อยู่ในส่วนของ ที่ผ่านมาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น lore ของเขา แล้วก็ในส่วนของผู้กำกับที่เขาอยากใส่เข้ามานะครับก็ต้องบอกเลยว่าผมน่ะรู้สึกว่าเขาอยากใส่ end credit เขาอยากใส่ end credit จะตายแหละ แต่สำหรับผมอะผม ไม่อยากให้มันมี อยากให้มันจบแล้วมันจบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจบเป็นประเด็นประเด็นไปอย่างเพราะด้วยความที่หนังมันก็แบบนี้แหละ มันเป็นมาตั้งแต่GVK ตั้งแต่ Godzilla ภาคแรก หรือมันตั้งแต่ Kong Skull Island เองก็ตามนะครับ มันจะจบลงแบบเนี้ย จบไม่ได้จบแบบปลายเปิดอะไรมากมายสักเท่าไหร่จบก็จบกันไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้มาแบบเฮ้ยมีประเด็นอะไรสำคัญใหญ่โตที่จะต้องไปเฝ้ามองเฝ้าดู แล้วก็เอามาปล่อยเผยลงใน end credit อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนตัวไม่อยากให้มีแต่เขาก็ใส่มาจนได้นะครับ ใส่มาในลักษณะนี้ก็ซึ่งก็ถือว่าโอเคคบกันครึ่งทางนะครับสำหรับผมนะคนอื่นก็คาดหวัง กันก็เยอะอยู่นะครับ นั่งรอกันอดกั้นฉี่กันในโรงก็เยอะอยู่นะ ที่นั่งอยู่ข้างๆผมก็หลายคนอยู่นะครับ คิดว่าทุกคนก็หวังไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่าโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในเรื่องของ end credit อีกทีหนึ่งมันจะ 30 นาทีแล้วเดี๋ยวไอ้โทรศัพท์มันจะตัดนะครับ ไว้คุยกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับคลิป คุยรายละเอียดนะครับ ที่มันอาจจะ spoil มากกว่านี้ แต่ว่าคลิปนี้อยากจะพูดถึงในส่วนของอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวที่ ได้เข้าไปชมนะครับ เพื่อที่จะเป็นหนึ่งในส่วนการตัดสินใจของเพื่อนๆนะว่าอยากจะดูหนังเรื่องนี้ไหมนะครับ แต่ว่าไม่ควรพลาดนะครับ ไม่ควรพลาดควรจะ ดูเอาไว้อย่างน้อยๆก็ดูเอามันนะครับ มันสนุกจริงๆ แล้วมันก็ไม่ต้องคิดอะไรมากผ่อนคลายนะครับ กับเรื่องราวของมันที่จะเกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ โอเค เดี๋ยว 30 นาทีแล้วมันตัดนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ